Passion to Win Podcast เพื่อนร่วมทางสู่ทุกความสำเร็จของคุณ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเอาเทคนิคเรื่องของทฤษฎีความสำเร็จจากโดมิโนนะคะ มาให้เพื่อนๆรับฟังกันนะคะ เราทุกคนเนี่ยมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากันเนาะ ในแต่ละวันเนี่ยบางครั้งเราก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมเวลามันเหมือนไม่พอสักที เรามีหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยที่เราอยากจะทำนะคะ วิธีการเนี่ยที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถใช้เวลาได้อย่างเหมาะสมและพอดีนะคะ ก็คือเราต้องเริ่มตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นและไม่สำคัญออกไปก่อนนะคะ การโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญและสิ่งที่จำเป็นนะคะ จะส่งผลลัพธ์ต่อเราอย่างไม่น่าเชื่อนะคะ สิ่งหนึ่งเลยที่อยากจะให้ทุกคนลองทำนะคะ ก็คือในเรื่องของการตั้งคำถามกับตัวเองว่าอะไรคือหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ What is the one thing นั่นเองที่ เป็นหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะคะ ที่ถ้าเราทำสำเร็จแล้วเนี่ยชีวิตจะดีขึ้น หรือการตั้งคำถามว่าอะไรคือหนึ่งสิ่งที่สำคัญกับตัวเรานะคะ ยกตัวอย่างธุรกิจตามแนวคิดของ The One Thing นะคะ 1 ผลิตภัณฑ์ 1 บริการของบริษัทที่ประสบความสำเร็จโดยที่เขาเนี่ย มุ่งเน้นกับเรื่องที่ตัวเองถนัดก็อย่างเช่น KFC ที่เราจะเห็นว่าเขาว่าขายแต่ product ที่เป็นไก่เนาะแบบนี้นะคะ เป็นต้นหรือว่าอย่าง Google ที่จะเน้นหรือว่าโฟกัสกับเรื่องของการที่สร้างระบบ Search Engine นะคะ หรือว่า Microsoft เองที่เน้นในเรื่องของการจะทำ ระบบปฏิบัติการที่แบบยอดเยี่ยมที่สุดแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหาหนึ่งสิ่งของเรานะคะ ที่เป็นแรงผลักดันและเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับเราให้เจอนะคะ แล้วก็พยายามลงมือทำนะคะ โดยไม่ต้องรอให้พร้อมหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เราไม่ต้องรอให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบแล้วเราถึงจะเริ่มทำนะคะ ขอให้เรารู้ว่าหนึ่งสิ่งนั้นคืออะไร แล้วเราก็ลงมือทำมันทันทีนะคะ ในหนังสือเรื่อง The One Thing เนี่ยนะคะ เขาได้พูดถึงทฤษฎีความสำเร็จจากโดมิโนไว้อย่างน่าสนใจเลยนะคะ โดยการเริ่มตั้งคำถามว่าคุณเชื่อไหมว่าโดมิโนตัวเล็กเพียงตัวเดียวอ่ะ พอเหมือนแบบมาถูกวางไว้เรียงเข้าด้วยกันค่ะ วันหนึ่งเนี่ยมันสามารถที่จะล้มโดมิโนตัวใหญ่ยักษ์ได้นะคะ เขาจึงเปรียบไอ้ตัวเจ้าโดมิโนตัวเนี้ยเหมือนกับการทำหนึ่งสิ่งที่สำคัญในชีวิต เหมือนเวลาที่เราคิดถึงความสำเร็จของตัวเองและความสำเร็จนั้นคือดวงจันทร์อย่างนี้นะคะ แน่นอนว่าเป้าหมายเนี่ยบางครั้งมันก็ยิ่งใหญ่เนาะ แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันยากอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะพิชิตดวงจันทร์ได้นะคะ ถ้าเรา สามารถที่จะจัดลำดับความสำคัญของสิ่งต่างๆในชีวิตนะคะ โดยเรียงโดมิโนในชีวิตของคุณในแต่ละตัวให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่ข้ามขั้นตอน นั่นหมายความว่าการสะสมความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ เหมือนเราเก็บ small win ไว้ทุกๆวันนะคะ เมื่อถึงตอนสุดท้ายแน่นอน แม้แต่โดมิโนที่แบบ ขนาดเท่าดวงจันทร์น่ะ เราก็สามารถที่จะ เอื้อมมือแล้วก็ไปถึงมันได้นะคะ ซึ่งอันนี้มันก็เลยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญแล้วก็เชื่อมโยงอยู่ในการดำเนินชีวิตของคนเราทุกคน มันก็คล้ายๆกับเรื่องของการตั้งเป้าหมาย แล้วก็การจัด priority นะคะ แล้วก็ การผลิตผลงานต่างๆ ที่เรียกว่า productivity นั่นเองนะคะ มันก็คือความเชื่อมโยงกันของ3สิ่งนี้แหละนะคะ หลักสำคัญก็คือในเรื่องของการเริ่มตั้งโดมิโนตัวแรกของคุณให้ได้นะคะ และตั้งตัวต่อมานะคะ ตามไปเรื่อยๆ ความสำเร็จเหล่านั้นนะคะ ย่อมถูกสร้างขึ้นตามลำดับค่ะ และหากคุณนะคะ จัดการกับพวกมันได้ดีเหมือน domino effect นะคะ แน่นอนว่าชีวิตของ เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ย่อมไม่มีอะไรที่ยากเกินไปนะคะ ที่จะทำให้สำเร็จนะคะ นั่นเองนะคะ ก็วันนี้ก็จบแล้วนะคะ สำหรับทฤษฎีความสำเร็จจากโดมิโนนะคะ ก็อยากฝากนะคะ เพื่อนๆว่า หากอยากทำอะไรนะคะ ก็มุ่งเน้นลองทำสักหนึ่งสิ่งเนาะ เราโฟกัสเลือกสิ่งที่มันสำคัญที่สุดในชีวิตของเรานะคะ หยิบขึ้นมาทำดูนะคะ และเราก็สะสมไอ้เจ้าตัว small win ไว้แบบนี้แหละค่ะ แล้วก็ การสะสม small win มันก็เหมือนโดมิโนเนาะ พอเราตั้งโดมิโนหลายๆตัวนะคะ เรียงต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อถึง เวลานะคะที่สมควรแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะ ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับชัยชนะนั้นนะคะ กลับคืนมานั่นเองนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เอาทฤษฎี domino effect นี้ไปใช้ได้ แล้วก็เอาไปไว้เติมพลังให้กับตัวเองนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สำหรับการติดตามวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ